เป็นครึ่งแรกที่ลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้ไล่ไม่จน แถมยังโดนไบรตันบุกมานำก่อนตั้งแต่นาที สิบสี่ ครับ เชื่อว่าเมื่อคืนเด็กหงส์บ่นกันยับ เล่นแบบนี้เผลอๆมีหวังแพ้คาบ้านแน่ๆ ยิ่งคู่แข่งหัวตารางทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้พลาดท่าพร้อมกันหมด ถ้าหงแดงแพ้กับเขาด้วย นี่เท่ากับปล่อยโอกาสขึ้นจ่าฝูงแบบน่าเสียดายสุดๆ แต่สลับไปช่วงพักครึ่งอาร์เนอร์สล็อตมีเวลาแก้เกมปรับแท็กติก สิบห้า นาที ประเด็นคือไม่รู้ว่ากุนซือชาวดัชไปกระตุ้นปลุกใจลูกทีมมีท่าไหน เพราะทันทีที่ออกมาจากห้องแต่งตัวเกมกลับมาแข่งกันต่อในครึ่งหลังลิเวอร์พูลเล่นอย่างกับคนละทีม จากครึ่งแรกใจฝ่อไม่เอาอะไรเลย จู่ๆนักเตะกลับมาคึกวิ่งเป็นม้า จากสู้ไม่ได้โดนเขากดอยู่ฝั่งเดียว เปิดครึ่งหลังลิเวอร์พูลบุกเป็นพายุโจมตีทุกทิศทาง แถมเล่นกันโคตรมัน มันสุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามหลังปูพรมบุกอยู่พักใหญ่ก็ยังไม่ได้ประตูที่ตามหา ที่สุดแล้วอาร์เนอร์สล็อตก็ปรับมาแก้เกมอีกครั้ง ประเด็นคือรอบนี้เฮดโค้ชลิเวอร์พูลกล้าได้กล้าเสียสุดๆครับ เริ่มครึ่งหลังราว ยี่สิบ นาที สล็อตจัดการส่งเคอร์ติสโจนส์ลงไปแทนแม็กอลิสเตอร์ จุดนี้ยังพอเข้าใจได้ว่าเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่ง แต่ที่พีคคือเขายังถอดมิดฟิลด์อย่างโดมินิกโซบอสไลออก แล้วส่งหลุยส์ดีอาร์สปีกตัวจี๊ดลงไปแทน เท่ากับว่าไทม์ไลน์ดังกล่าวลิเวอร์พูลมีตัวรุก สี่ คน ทั้งกักโปดีอาร์ส ซาร่านูนเยสอยู่ในสนาม วินาทีนั้นเสี่ยงเป็นเสี่ยงแลกเป็นแลก ในเมื่อทีมต้องการประตูคุณก็ต้องกล้าเดิมพัน และอาร์เนอร์สล็อตเลือกเดิมพันด้วยการส่งตัวรุกลงมาเต็มสูบ ตัดภาพไปในสนาม ดูเหมือนการตัดสินใจของกุนซือเลือดดัชจะได้เรื่องครับ เพราะไม่กี่นาทีหลังเปลี่ยนตัวลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูตีเสมอ จากช็อตเปิดบอลกึ่งยิงกึ่งผ่านของโคดี้กักโป ไม่เพียงแค่นั้นนาที เจ็ดสิบสอง หงแดงยังพลิกแซงรัวๆจากจังหวะสวนกลับเร็ว ก่อนจะเป็นโมซาลาซัดด้วยซ้ายเต็มข้อสุดสวย พาทีมขึ้นนำ สองหนึ่ง ถึงตรงนี้โมเมนตัมพลิกกลับมาฝั่งเจ้าบ้านหมดแล้ว คือหากลิเวอร์พูลจะโหมกระหน่ำบุกล่าประตูที่ สาม เอาใจแฟนบอลก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก หากแต่ความร้ายกาจที่แสดงให้เห็นว่าอาร์เนอร์สล็อตเคี่ยวลากดินอยู่ตรงนี้ล่ะ ทันทีที่ทีมของเขาได้ สอง ประตูที่ต้องการ บอสหงแดงก็จัดการแก้เกมอีกครั้ง โดยการส่งผู้เล่นเชิงรับอย่างวาตารุเอนโดลงมาแทนดาร์วินนูนเยส ก่อนจะเปลี่ยนคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวา ลงไปแทนซาร่านาทีสุดท้าย ในมุมสล็อตจะชนะกี่ลูกก็ สาม แต้มเหมือนกัน และเมื่อทุกอย่างอยู่ในกำมือ การเอาชัวร์ปลอดภัยไว้ก่อนย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่า บทสรุปตอนจบ สอง ประตูใน สาม นาทีเมื่อคืน พาลิเวอร์พูลพลิกชนะไบรตัน พร้อมทีมคว้า สาม แต้มกลับขึ้นไปยึดจ่าฝูงสำเร็จ อีกอย่างเกมนี้อาร์เนอร์สล็อตแสดงให้เห็นว่าเมื่อทีมต้องเจอสถานการณ์คับขัน เขาก็มีทั้งลูกบู๊และบุ๋นในเวลาเดียวกันครับ แน่นอนเฮดโค้ชหงแดงได้รับเครดิตอย่างล้นหลาม ทั้งในแง่การแก้เกมกระตุ้นนักเตะ และเลือกเปลี่ยนตัวได้ถูกคน ทว่าท่ามกลางคำชื่นชมเหล่านั้น ความหล่อของอาร์เนอร์สล็อตคือเขากลับให้สัมภาษณ์ยกความดีความชอบให้ลูกทีมทุกคน ช่วงพักครึ่งเราเปลี่ยนแผนการเล่นนิดหน่อย แต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับฟอร์มในครึ่งหลังนะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้เพราะนักเตะของผม พวกเขาแสดงทัศนคติออกมาอย่างแรงกล้า ผมพูดบางอย่างในห้องแต่งตัว แต่ก็ไม่ได้โหวกเวกโวยวายอะไรขนาดนั้น ผมแค่ชี้ให้เห็นว่าทีมยังทำได้ไม่ดีพอ และแน่นอนว่าทุกคนคิดเหมือนกัน แม้แฟนบอลจะยกย่องชื่นชมการแก้เกม แต่จากคำสัมภาษณ์สล็อตแสดงออกชัดเจนว่าทีมของเขากลับมาชนะได้ก็เพราะนักเตะล้วนๆ ถึงวันนี้คงไม่ใช่แค่ผลงานในสนามแล้ว หากแต่สำหรับอาร์เนอร์สล็อตอาจพูดได้ว่าลิเวอร์พูลเลือกกุนซือเข้ามาสานต่องานเยอร์เกนคล็อปไม่ผิดคนจริงๆครับ